คุณผู้ชม ออกมาแล้วจ้ะแต่เช้าเลย หิมะตกเยอะมาก ดูนะคะ โอ้โห หนามากเลยค่ะครึ่ง ได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ได้ครึ่งขาครึ่งแข้งเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม รีบหน่อยค่ะ รีบอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ ดูบรรยากาศข้างนอกโอ้โห วันนี้รถตักหิมะ พากันมาทำงานแต่เช้านะจ๊ะ รถตักหิมะจ้ะ เขามาทำงานแต่เช้า เห็นไหมจ๊ะคุณผู้ชม สุดยอดของความหนาวนะคะ -6 -7 นะจ๊ะ อยากให้คุณผู้ชมเห็น หนาวมาก หนาวมากค่ะ ทุกคนขยันขันแข็งในการ ตักหิมะ ความหนาของหิมะ สุดยอดเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม โอ้ยขอโทษนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ โอ้ลม แรงมากเลย ลมแรงมากเลยนะจ๊ะ ดูบรรยากาศตอนนี้ ข้างนอกนะจ๊ะ โอ้โหสุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดของความหนาววันนี้นะคะ อากาศที่ป้ายรถเมล์ แต่ว่ามันจะกองประมาณนี้จ้ะ กองหิมะนะ มือหลานย่าก็จะแข็งแล้วนะจ๊ะ รถจะมาอีก3 นาทีที่นี่รอนานไม่ได้นะจ๊ะรอนานแล้วแข็งตายเลยจ้ะ รอรถนานไม่ได้เหมือนบ้านเราเนาะ เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมถ้ารอที่บ้านเราก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเพราะว่าอากาศมัน ร้อนแต่นี่อากาศหนาวเนาะออกมาก่อน ประมาณสัก3 นาที5 นาทีนี่ก็ เย็นนะคะเย็นมาก ตอนนี้รถตักหิมะก็ ขยันออกมา ทำงานตอนเช้าเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคจ้ะ โอเค <laughs> นะขาวไปหมดทั้งเมืองเลยจ้ะ ขาวไปหมดทั้งเมืองนะจ๊ะ สุดยอดของความเย็นที่ป้ายรถเมล์ไม่มีใครนะคะมีหลานย่าอีกแล้วค่ะหลานย่าอยู่คนเดียว โอเคด้วยค่ะคุณผู้ชม เอาแค่นี้ก่อนนะจ้า จบกันที่ป้ายรถเมล์อีกแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีจ้า